เออเราหลายคนก็อยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นใช่ไหมครับ แต่คำถามคือเราจะรู้ได้ยังไง ว่าเรากำลังไปถูกทางจริง ๆกำลังก้าวหน้า ไม่ใช่แค่เอ่อคิดไปเอง วันนี้เรามีประเด็นน่าสนใจเรื่องการตรวจสอบความก้าวหน้าของตัวเองนี่แหละครับ มาลองเจาะลึกกันดู ถึงแม้บางทีเรามีเวลาน้อยนะ แค่ ห้า นาที สิบ นาทีต่อวันในการฝึกฝน แต่ว่าการทำสม่ำเสมอเนี่ยสำคัญมากเลย มันทำให้ใจเราคุ้นเคยกับการพัฒนาตัวเองไปเรื่อย
จริงค่ะ แล้วอุปสรรคอย่างหนึ่งที่เจอบ่อยๆ เลยนะคะ คือการหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองอะค่ะ แบบว่ายอมผ่อนปรนเลือกทางสบายๆ อ้างว่าเออแบบนี้ดีกว่า ง่ายกว่า ซึ่งจริงๆ แล้วมันเป็นการตามใจกิเลสลึกๆ ของเรานั่นเอง สุดท้ายมันก็เอ่อมักจะไปไม่ถึงไหน
ๆ อือหือ
คือการจะผ่านพ้นปัญหาหรือความไม่สบายใจต่างๆ เนี่ย มันต้องใช้ความเข้มแข็งนะคะ ต้องอดทน ไม่ใช่แบบเออหลีกเลี่ยงความยากลำบาก ลองนึกภาพคนรุ่นก่อนๆก็ได้ค่ะ ที่ชีวิตเขาลำบากกว่าเราเยอะ
ครับ
เขาก็มักจะมีใจที่แบบสู้อดทนกว่า เพราะสถานการณ์มันบังคับให้ต้องเข้มแข็งอะค่ะ
ครับ การพึ่งตัวเองในการตรวจสอบนี่ก็น่าสนใจนะครับ คือไม่อยากแค่เชื่อที่คนอื่นบอก หรือแม้แต่หลงไปกับความรู้สึกอ่าดีๆ ของตัวเองอย่างเดียว แล้วแล้วเราควรจะใช้เกณฑ์อะไรมาวัดผลดีล่ะครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ควรจะมีความเข้าใจในหลักการพื้นฐานที่เชื่อถือได้ก่อน เป็นแกนเอาไว้จะได้ไม่หลงทาง พอเราลงมือปฏิบัติไปแล้วเนี่ย การวัดผลที่ดีที่สุดก็คือการสังเกตตัวเองนี่แหละค่ะ
สังเกตตัวเอง
ใช่ค่ะ สังเกตความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ ข้างในใจเรา เช่น ลองถามตัวเองดูว่า เออ ความอยากได้อยากมีในเรื่องนู้นเรื่องนี้ มันลดน้อยลงบ้างไหม
อืม
รู้สึกสนใจความสงบ หรืออยากหาเวลาอยู่เงียบๆคนเดียวมากขึ้นหรือเปล่า
ครับผม
หรือความคิดที่ว่า เออ เราอยากฝึกฝนตัวเองเนี่ย มันแวบเข้ามาในใจบ่อยขึ้นไหม หรือเวลาจะทำอะไรที่ไม่ค่อยถูกไม่ควร อย่างเช่นจะโกหกเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ย มันมีความรู้สึกเอ่อตะขิดตะขวงใจ ละอายใจเกิดขึ้นมากกว่าเดิมหรือเปล่า
อ้อ ครับ
บางทีนะคะ อาจจะมีความรู้สึกสงบ สบายใจ หรือมีสมาธิผุดขึ้นมาเองเลย โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจจะสร้างมันขึ้นมา
ครับครับ
สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสัญญาณเล็กๆนะคะ ที่พอจะบอกทิศทางเราได้
ฟังดูมีหลักการดีนะครับ แต่ผมว่า เอ่อ มันต้องมีกับดักแน่ ๆ เลย คนเรามันหลอกตัวเองเก่ง มีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ เวลาเราประเมินตัวเองแบบนี้
มีแน่นอนค่ะที่เจอบ่อยๆเลยนะคะ คือบางคนทำสมาธิแล้วรู้สึกดีมาก สงบ สบาย
ครับ
จนติดอยู่แค่ตรงนั้นนะคะไม่ยอมก้าวต่อไปเพื่อใช้ปัญญาพิจารณาให้มันเข้าใจลึกซึ้งขึ้น เหมือนกับนักเดินทางเจอที่พักสบายๆ แล้วก็ไม่อยากไปต่อ ทั้งที่ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทาง
อ๋อ เข้าใจครับ
หรือบางคนก็ตรงข้ามเลย คือคิดเก่ง คิดเยอะมาก แต่ว่าขาดกำลังของใจที่มันสงบนิ่ง ทำให้ความคิดนั้นมันฟุ้งซ่านไม่มั่นคง กลายเป็นความเข้าใจผิดๆไป หรือไปยึดมั่นถือมั่นในความคิดความเห็นตัวเองว่า เออ อันนี้แหละถูกที่สุดแล้ว
อืม
หรือแม้กระทั่งการแบบ จงใจสร้างสภาวะจิตให้มันรู้สึกว่างๆ โล่งๆ ขึ้นมาเองก็มี ซึ่งมันไม่ใช่ความว่างที่เกิดจากปัญญาจริงๆ นะคะ
โอ้โห มีหลายรูปแบบเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วอย่างนี้อะไรคือหัวใจสำคัญจริง ๆ ครับ ที่จะใช้วัดว่าเราก้าวหน้าไปถูกทางแล้วจริง ๆ ไม่ใช่แค่ติดกับดักหรือว่าเอ่อคิดไปเอง
หัวใจสำคัญเลยนะคะ คือการกลับมาดูที่กิเลสของเรานี่แหละค่ะ
กิเลส
ใช่ค่ะ ความขุ่นมัวในใจเรา พวกความโลภ ความโกรธ ความหลง ความอิจฉาริษยา ความยึดมั่นถือมั่นต่างๆ เนี่ย มันลดน้อยลงไปจริง ๆ หรือเปล่า
อืม
แล้วที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือต้องสังเกตในสภาวะจิตใจปกติในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ
อ๋อ ตอนใช้ชีวิตปกติ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่สังเกตเฉพาะตอนที่เรานั่งหลับตาทำสมาธินะคะ เพราะตอนนั้นน่ะใจมันอาจจะแค่สงบนิ่ง กิเลสมันอาจจะแค่โดนกดทับไว้ชั่วคราว เหมือนเราเอาหินไปทับหญ้าไว้อะค่ะ
ครับ
พอยกหินออกหญ้ามันก็งอกขึ้นมาใหม่ได้ การวัดผลที่แท้จริงคือต้องดูตอนที่เราใช้ชีวิตปกตินี่แหละ ตอนที่กระทบกระทั่งกับเรื่องราวต่างๆ
ครับ
ว่าใจเราอะตอบสนองเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นไหม มันเหมือนการทดสอบเสื้อกันฝน ก็ต้องทดสอบกลางพายุจริงๆ ใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่เอาน้ำจากสายยางมาฉีดดู
โอ้โห ชัดเจนเลยครับ เหมือนต้องทดสอบในสนามจริงเลย ทีนี้สมมุติว่ามีคนรู้สึกว่าตัวเองฝึกมาเยอะแล้ว ก้าวหน้าไปมากแล้ว อาจจะถึงขั้นรู้สึกว่า เอ้ย ตัวเองเปลี่ยนแปลงไปในระดับพื้นฐานมากๆแล้ว เช่นมีความเข้าใจในธรรมะขั้นต้นแล้ว เขาจะตรวจสอบตัวเองให้แน่ใจได้ยังไงครับ ว่าไม่ใช่คิดไปเอง
ก็ต้องใช้หลักการเดิมเลยค่ะ คือกลับมาตรวจสอบกิเลสที่มันละเอียดขึ้น ตามหลักคำสอน เช่น ตรวจสอบดูว่าความเห็นผิดที่ยึดมั่นว่ามีตัวตนของเราจริงๆจังๆ แยกขาดจากสิ่งอื่นที่เรียกว่าสักกายทิฏฐินะคะ
ครับ สักกายทิฏฐิ
มันคลายลงไปหรือยัง เริ่มเห็นไหมว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันนะ มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา หรือว่าความลังเลสงสัยในหลักการปฏิบัติที่ถูกต้อง ในแนวทางการดับทุกข์เนี่ย มันหมดไปหรือยัง มีความมั่นใจในหนทางมากขึ้นไหม
อืม
หรือความเชื่อและการปฏิบัติแบบงมงาย ทำตามๆกันไป โดยไม่เข้าใจเหตุผลที่เรียกว่าศีลพัพปตรามาส
ครับ
เราละทิ้งมันไปได้หรือยัง หรือดูง่ายๆอย่างการรักษาศีลห้าข้อพื้นฐานนะคะ
ครับศีลห้า คือต้องมีหลักการที่ชัดเจนมาเทียบเคียง ไม่ใช่แค่ใช้ความรู้สึกล้วน
ถูกต้องค่ะ และต้องใช้ปัญญาพิจารณาอย่างรอบคอบ และถูกวิธีด้วย ที่เรียกว่าโยนิโสมนสิการ
โยนิโสมนสิการ
ค่ะ ซึ่งมันไม่ใช่การคิดฟุ้งซ่านไปเรื่อยเปื่อยตามใจชอบนะคะ แต่มันคือการคิดพิจารณาแบบสืบสาวหาเหตุผล ตรวจสอบว่าสิ่งที่เรากำลังทำหรือสภาวะที่เรากำลังประสบอยู่เนี่ย มันสอดคล้องกับหลักความจริงตามธรรมชาติไหม
ครับ
เช่น มันตรงกับหลักที่ว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา อนิจจัง เป็นสภาวะที่ทนอยู่แบบเดิมไม่ได้ ทุกขัง และไม่มีตัวตนแท้จริงให้ยึดถือ อนัตตา หรือที่รวมเรียกว่าไตรลักษณ์หรือไม่
อ๋อ หลักไตรลักษณ์
ใช่ค่ะ การปฏิบัตินี้มันนำไปสู่การปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น หรือว่ากลับทำให้เรายึดติดมากขึ้นกันแน่ การพิจารณาแบบนี้มันเหมือนเราเป็นนักสืบให้กับใจตัวเองอะค่ะ คอยตรวจสอบร่องรอยความเชื่อมโยงต่างๆ ว่ามันนำไปสู่เป้าหมายที่ถูกต้องหรือเปล่า
ฟังดูแล้วเครื่องมือสำคัญที่สุดในการพัฒนาตัวเอง ก็คือความสามารถในการตรวจสอบตัวเองอย่างสม่ำเสมอ และก็ตรงไปตรงมานี่เองนะครับ ต้องอาศัยทั้งความเข้าใจในหลักการ การลงมือทำจริง แล้วก็การสังเกตผลด้วยใจที่เป็นกลาง ไม่หลอกตัวเองนะครับ
ใช่เลยค่ะ ก็ขอฝากคำถามทิ้งท้ายให้ไปลองขบคิดกันดูนะคะ ว่าการที่เราสามารถประเมินความก้าวหน้าของตัวเองได้ โดยต้องพึ่งพาแค่ความรู้สึกส่วนตัวที่อาจจะลำเอียง หรือว่ารอให้ใครมายืนยันรับรองจากภายนอก แต่เราใช้หลักการและปัญญาพิจารณาอย่างตรงไปตรงมาตามความเป็นจริงเนี่ย มันจะนำเราไปสู่ความเข้าใจที่แท้จริง และมั่นคงในเส้นทางการพัฒนาตนเองของเราได้อย่างไร